จังหวัดอุบลราชธานีจัดโครงการสุขศาลาน้อมบูชาอารยสงฆ์ตรวจสุขภาพให้แก่พระสงฆ์ในเขตพื้นที่อำเภอสิรินธรและพื้นที่ใกล้เคียง วันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 นายณรงค์เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดโครงการสุขศาลาน้อมบูชาอาจาริยสงฆ์ตรวจสุขภาพให้แก่พระสงฆ์ในพื้นที่อำเภอสิรินธรและพื้นที่ใกล้เคียง พร้อมตรวจวัดสายตาและถวายแว่นตาให้แก่พระสงฆ์ที่มีอายุตั้งแต่ 42 ปีขึ้นไป ไม่มีค่าใช้จ่าย ณ วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นโดยมูลนิธิหลวงปู่มั่นภูริทัตโต 150 ปีชาตกาล จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ภาคีเครือข่าย โรงพยาบาล และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยได้ทำการตรวจเลือดให้พระสงฆ์ที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป ถวายรายงานผลเลือดของพระสงฆ์ ตรวจและให้บริการด้านสุขภาพ พร้อมถวายความรู้แด่พระสงฆ์และสามเณร แพทย์ และพยาบาล จะทำการตรวจระดับไขมันในเลือด ตรวจปัสสาวะ การทำงานของไต การทำงานของตับ ตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด นอกจากนี้ยังได้ให้บริการตรวจฟัน ตรวจตา ถวายความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลิกบุหรี่ การป้องกันโรคมะเร็ง การพัฒนาสุขภาพจิต และการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่อีกด้วย ทั้งนี้เพื่อให้พระสงฆ์และสามเณรมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ห่างไกลโรค และเป็นผู้นำทางศาสนา ให้ได้รับการดูแลสุขภาพตามหลักพระธรรมวินัยอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเพื่อเป็นการสร้างผู้นำศาสนา สุขภาพดี สามารถปฏิบัติศาสนกิจ และการสืบทอดศาสนาเป็นแบบอย่างที่ดีด้านสุขภาวะของชุมชน และสังคมต่อไป
สำหรับศาสนาพุทธเรานะครับทางพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับก็จะมีการที่นำถวายเรื่องของอาหารนะครับสิ่งของต่างๆที่ให้ทางพระสงฆ์นะครับไปใช้นะครับเป็นการพูดง่ายๆเป็นการให้พระสงฆ์เนี่ยนะครับส่งบุญต่อนะครับตามศาสนาพุทธนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับวันนี้โครงการที่ต่อยอดจากวันนี้นะครับเราจะเห็นนะครับว่าภาพของโครงการคือการที่ทางคุณหมอทางสาธารณสุขทางมูลนิธิเนี่ยได้ร่วมกันนะครับมาตรวจสุขภาพนะครับให้กับพระ นะครับซึ่งพบว่า นะครับในวันนี้พระเองเนี่ยนะครับมีเรื่องของโภชนาการนะครับหรือโรคที่เกี่ยวข้องกับการทานอาหารนะครับผิดเขาเรียกว่าอาหารผิดก็คืออาหารที่ทำให้เกิดบอกเกิดแห่งโรคเช่นความดันสูงนะครับเบาหวานนะครับหรือโรคอื่นๆที่ตามมาจากการโภชนาการที่ผิดประเภทนะครับก็เกิดจากการที่พี่น้องประชาชนเนี่ยนำอาหารมาถวายพระนะครับแล้วอาหารนั้นน่ะมันมีเรื่องของโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือเป็นอาหารที่หวานมากมันเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ต่อยอดก็คือการที่ทางพี่น้องประชาชนเองนะครับจะนำอาหารที่จะถวายให้พระ นะครับทีเนี้ยก็คงต้องไปดูแล้วว่าอาหารที่เราไปให้เนี่ยนะครับเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพหรือไม่เป็นอาหารที่บริโภคแล้วเป็นเหมือนยาที่จะมาช่วยเยียวยาให้สุขภาพพระได้ดีขึ้นนะครับซึ่งพระเองท่านจะได้ทำกิจสงฆ์ทำวัดของสงฆ์เนี่ยซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนได้บุญอย่างสมบูรณ์จริงๆได้บุญที่แบบท่านทำไปแล้วไม่ใช่ เหมือนไปทำเสร็จให้พระไปเป็นโรค ถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยบุญอันเนี้ยมันจะต้องเริ่มตั้งแต่อาหารที่เราเตรียมอาหารที่เราจะต้องไปดูว่าอาหารที่เราให้เนี่ยเป็นอาหารที่เป็นประโยชน์กับพระจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเอาอาหารมาแล้วพระต้องมาเป็นโรคหรือพระต้องมาเสียเวลากับการเข้าออกโรงพยาบาลซึ่ง มันโรงพยาบาลเองเนี่ยณวันนี้ก็มีภาระในการดูแลพี่น้องประชาชนอื่นๆด้วยนะครับก็จะกลายเป็นว่าเราต้องใช้งบประมาณในการต้องมาดูแลทั้งฆราวาสทั้งพระนะครับก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับให้ความสำคัญกับอาหารที่จะต้องมาใส่บาตรให้พระด้วยครับผม
เราก็ไปตรวจสุขภาพให้กับพระสงฆ์นะครับ เพื่อที่จะเป็นการทั้งรักษาด้วยเป็นทั้งป้องกันด้วยนะครับ เพื่อแล้วเราก็เลยเชิญพระสงฆ์เนี่ยนะครับใน ที่ต่างๆเนี่ยนะครับในแต่ละอำเภอเนี่ยครับมาตรวจสุขภาพโดยในครั้งแรกเนี่ยนะครับเราก็ได้ดำเนินการตรวจสุขภาพพระสงฆ์เนี่ยที่ อำเภอม่วง30นะครับเป็นครั้งที่1ครั้งที่2ก็จัดที่อำเภอน้ำยืนและครั้งนี้ก็จัดที่อำเภอสิรินธรเนี่ยครับแล้วก็มีพระสงฆ์มาตรวจสุขภาพมากมายนะครับพอหน่วยงานสาธารณสุขหรือว่าแพทย์ต่างๆเนี่ยเขาเห็นนะครับว่า มูลนิธิเราได้มาทำประโยชน์อย่างนี้ให้กับพระสงฆ์เนี่ยนะครับก็หลายหน่วยงานก็เป็นจิตอาสานะครับมาโดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ต่างคนต่างร่วมกันแต่มูลนิธิเราก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ที่จะออกค่าแลบ คือในการตรวจสุขภาพพระสงฆ์เนี่ยมันจะมีเรื่องของค่าแลบครับมูลนิธิก็จะทำหน้าที่ออกค่าแลบให้กับพระสงฆ์นะครับทุกรูปนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่ทำหน้าที่ออกไนทำหน้าที่ประสานงานทุกหน่วยงานและจัดทำโครงการและวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านณรงค์เทพเสนาท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในโครงการนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่านอกจากที่เราจะทำเรื่องสุขภาพให้กับพระสงฆ์แล้วนะครับเราก็ยังมีการที่จะ เขาเรียกให้ความรู้นะครับในด้านโภชนาการให้กับพระสงฆ์เพื่อที่จะให้พระสงฆ์เนี่ยได้ทราบว่า สมมุติว่าท่านเป็นโรคเบาหวานนะครับท่านควรจะรับประทานอาหารประเภทใดบ้างอาหารอะไรทานได้อาหารอะไรทานไม่ได้อาหารอะไรที่ควรจะลดลงก็นอกจากนี้นะครับทางเราก็ได้ร่วมกับทาง โรตารี่มูลิเวอร์นะครับซึ่งนำโดยคุณหมอสีมานะครับก็ได้มาตรวจตาการตรวจตาเนี่ยนะครับในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ตรวจตาเฉพาะให้กับพระสงฆ์นะครับแต่เรายังเชิญชาวบ้านมาร่วมตรวจด้วยถึง600คนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นงานหนักมากแล้วก็ต้องตรวจด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติเราเจอเราก็ให้ท่านไปรักษานะครับเราก็จะดูแลท่านต่อไปหรือส่งไปที่โรง โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ แล้วเรายังมีการมอบแว่นสายตาไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตายาว ให้กับบุคคลซึ่งสายตาไม่ปกติด้วยนะครับ ก็จะทำให้ท่านเนี่ยได้ใช้สายตาได้อย่างดีขึ้นนะครับ